สวัสดีครับ ผมเอกจากช่องมาแนวฟอร์ดครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถดีๆมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ นั่นคือเจ้า Wildtrak ขับ 2 คันนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะตอนนี้นะครับ จะสังเกตว่าคลิปรีวิวผมหลังๆนี่มีแต่ Wildtrak ทั้งนั้นเลย เพราะว่าขายดีจริงๆนะครับทำไมถึงขายดีล่ะครับ คันนี้นะครับเป็น Wildtrak นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นสีพิเศษสี Sabre นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Rollershutter ให้ด้วยนะครับ นั่นคือฝาปิดกระบะท้ายแบบไฟฟ้านั่นเอง ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 172,000 บาทครับผม พูดถึงการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับมีระบบและฟังก์ชันนะครับการใช้งานเนี่ยครบครันนะครับทุกการใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ROM นะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำหรือจะเป็นระบบ traction control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ระบบ ESP นะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันก็มีนะครับ ระบบ EBD กระจายแรงเบรกก็มี ระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกก็มีนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่ายอื่นไม่มีนะครับ นั่นก็คือ diff lock ไฟฟ้านะครับ ปกติ diff lock ไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่เฉพาะรถที่ขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมี diff lock ไฟฟ้ามาให้ด้วยในตัวขับ 2 นั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของชุดแต่งกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งที่ใส่ไปให้ในคันนี้นะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ นั่นคือกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเดิมๆไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นตัวหนังสือ FORD นะครับ ตัวหนังสือตรงนี้สามารถเลือกสีได้ด้วยนะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดให้ด้วยนะครับ สกู๊ปฝากระโปรงนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับ เต็มผืนกระโปรงเลยครับ เป็นรูปม้าแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย อีกหนึ่งจุดถัดมานะครับนั่นคือไฟนะครับผมมีการเพิ่มเติมไฟคีบ Mustang 3 คีบเข้าไปให้แบบนี้นะครับ ส่วน Daytime Running Light อันนี้มีมาให้ตัวรถอยู่แล้วนะครับ เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยแล้วก็ตัวไฟนะครับ เป็น Bi LED นะครับ ก็คือเป็นทั้งไฟต่ำและไฟสูงในดวงเดียวกันนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบเรียบนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับแม็กยางนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนให้มันเข้ากันให้มัน match กันนะครับแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ ส่วนยางเป็นยาง Hankook ครับ 265/75 R16 ครับผม อันต่อมานะครับที่มีการตกแต่งนะครับนั่นคือเบ้ามือจับครับ เบ้ามือจับตัวนี้นะครับ จะเป็นเบ้ามือจับแบบเข้ารูปครับ จะสังเกตว่าจะเข้ารูปกระชับสวยงามมาก ๆ เลย ถัดล่างลงมานะครับ นี่คือกาบข้างครับ กาบข้างตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขานะครับก็คือเอาไว้ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ที่อาจจะเกิดจากการที่หินกระเด็นใส่ดินกระเด็นใส่นะครับ ตัวนี้ป้องกันรอยได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ บันไดข้างครับ บันไดข้างตัวนี้ก็เปลี่ยนอีกครับ ของเดิมเนี่ยก็แข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยากได้ความสวยงามเพิ่มเติมเข้าไปอีก เราก็เปลี่ยนให้เป็นบันไดข้างของ Raptor แบบนี้ครับ เราไปดูด้านท้ายกันบ้างครับผม ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น sport bar นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แต่อันนี้เป็นสเปคเดิมของโรงงานเลยจะมี sport bar แบบนี้มาให้นะครับ เฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นครับผม และอีกหนึ่งจุดที่พิเศษสำหรับคันนี้นะครับ นั่นคือ Rollershutter นะครับ หรือฝาปิดกระบะท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้ 3 แบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเปิดจากที่นั่งคนขับนะครับ หรือเปิดจากรีโมทแล้วก็เปิดภายในกระบะก็มีปุ่มกดให้อีก 1 จุดนะครับผม การเปิดด้วยรีโมทนะครับ ก็กดปุ่มนี้ครับ นี่ปุ่มนี้นะจะคล้ายๆกับEverestนะครับ เปิดฝาท้ายเนาะอ่ะอันนี้เรากดครับ2ที่จึกจึก ตัวนี้ก็จะเปิดออกมานะครับ เวลาปิดนะครับก็กด 2 ทีเช่นเดียวกันนะครับ บางคนสงสัยว่าเอ้ยตัวนี้จะปลอดภัยไหม ถ้าเกิดว่าเรากำลังขนของอยู่ แล้วบังเอิญไปโดนปุ่มปิดขึ้นมาล่ะ มันจะหนีบเราไหม จะบาดเจ็บไหมจะอันตรายไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ นี่ในกรณีที่ มันหนีบเรานะครับ เห็นไหม ผมไม่ได้ออกแรงดันนะครับ อันนี้ก็คือมันหยุดของมันเองนะครับ มันเป็นระบบของเขานะครับ เป็นระบบ safety นะครับ พอเราจะปิดเราก็กดปิดเหมือนเดิม เขาก็จะปิดต่อมา อีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มเติมให้กับรถคันนี้นะครับ นั่นคือไฟท้ายครับ ไฟท้ายหน้าตาแบบนี้ครับ ไฟท้ายเป็นรูปตัว J เนาะ เป็นไฟท้ายแต่งรมดำนะครับผม สวยงามมากๆเลย แล้วไฟท้ายของ Ford เนี่ยบอกเลยว่ามันมีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ มองเห็นชัดเจนมากๆเลยครับผม มาดูกันหนึ่งจุดครับ ฝาครอบกระบะท้ายแบบนี้นะครับทำให้รถดูมีมิติเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ เป็นฝาท้ายกระบะ ที่มีตัวหนังสือ FORD แบบนี้นะครับ และตรงกลางนะครับที่เว้นเอาไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้บริเวณนี้มีกล้องมองหลังครับ ไว้มองหลังขณะที่เราถอยจอดนะครับ ก็ เพิ่มความปลอดภัย เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ เวลาเราถอยหลังเนาะอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือนี่ครับกันชนท้ายเหล็กครับผม หน้าตาแบบนี้ดุดันมากๆเลยแข็งแรงมากๆเลยนะครับ มีห่วงโอเมก้าลากจูงด้วยนะครับ มีไฟถอยด้วยนะครับ มีหัวบอลลากจูงด้วยนะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนกันชนท้ายนะครับ จุดเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ก็ยังคงต้องมีอยู่นะครับ เราก็เก็บจุดเซ็นเซอร์ไว้ครับ มีจุดเซ็นเซอร์แบบนี้อยู่ครบถ้วนนะฮะ เราไม่ได้ตัดออกไปไหนนะครับ สเปครถเดิมๆยังคงอยู่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวรถคันนี้นะครับ ผมถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับที่จะเป็นเจ้าของรถแบบนี้นะครับ ติดต่อและทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook มาแนวฟอร์ดนะครับผมและก็เบอร์โทรของผมครับอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาครับผมและการตกแต่งแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดของ Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็น XLT XL Plus นะครับ หรือเจ้า Wildtrak นะครับ ก็สามารถตกแต่งแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ